สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่อวันนีค่ะ
วันนี้
ค่ะเรียก
อยู่ที่เยอรมันเนาะ
ค่ะ
วันนี้มาทำบุญที่วัดพุทธบารมี เป็นคนจังหวัดอะไร
เป็นคนโคราชค่ะ เป็นเส้นพลาสติกค่ะ ที่แรกก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะทำค่ะ ก็คือตัวเองเป็นคนที่ชอบประดิษฐ์ประดอยชอบทำนู่นทำนี่
ค่ะ ค่ะ
แล้วพอดีเราก็อยู่บ้านว่างๆก็เลยได้กลับไทย เราก็เคยเห็นเขาสานพลาสติกขายที่เมืองไทย
ค่ะ
แต่เราก็อยากทำเองคือเราไม่อยากซื้อ
อืม
ก็เลยได้
ค่ะ
ซื้อมาจากที่เมืองไทยนะคะ แล้วก็เอามาลองสานที่เยอรมันดู
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เราก็เอามาถือแล้วก็โพสต์เล่นๆ แล้วก็พอดีก็พี่ๆเขาก็ชอบ
เลยได้มาบอกอันนี้เป็นเส้นเล็กเส้นรุ่นใหม่เนอะและจะขายดี
ค่ะ อืม ค่ะ
นะ น้องได้ร่วมบุญกับวัดพุทธบารมีฮอลแลนด์มา5ใบนะคะใน
ในวันนี้แล้วเดี๋ยวก็จะได้รู้ว่าใครจะได้
วันนี้ ทำกันด้วยนะคะพี่ปิยา
ใบ และ ค่ะมีคนเขาดูแลนะคะว่าดอกไหน เน่าแล้วเสียแล้วไม่สวยแล้วเพราะอันนี้เป็นโชว์ถ้าเผื่อว่าเอาของที่มันแบบไม่น่าดูมาโชว์เนี่ยคนที่ดูก็ไม่เกิดความประทับใจ แล้วก็อาจจะไม่อยากซื้อชนิดนั้นๆใช่ไหมคะโอ้เขาดูแลดีนะ ดูสิคะอากาศก็ดีดีและอันนี้นี่ค่ะกระเป๋า ของน้องนี นะคะสวยมากเลยเข้ากับ ดอกนี้เลยนะคะขาวแดง จ้าบเลยใช่ไหมคะ สนใจ สอบถามได้นะ น้องเขาทำสวยค่ะแล้วกว่าจะเสร็จแต่ละใบแต่ละใบ ต้องใช้ความอดทนใช้เวลามากเลย จะถือจะใส่สีไหนก็สวย แมทช์กันใบเล็กใบใหญ่ เวลาไปซื้อกับข้าวก็ดีนะคะใส่ได้จุ ไม่แตกไม่หักง่ายๆเลยเหมือนกับถุงพลาสติกบางทีแล้วรั่วขาดอย่างนี้ค่ะแต่อันนี้ ชอบมากยิ่งถ้าเผื่อว่าใส่เสื้อผ้าสีแดงนะคะ มันก็จะ แมทช์กันแต่วันนี้มาสวนดอกไม้ ซึ่งสวนเขาก็มีหลากหลายสี ที่เราใส่ก็มีหลากหลายสีดอกไม้นะคะ